นะครับก็กลับมาสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็วันนี้เช้าวันพฤหัสบดีนะครับ เดี๋ยวเรากลับมารับชมนะครับการประกอบชุดคลัตช์ Honda NOVADASH ของพี่จักรสวัสดิ์หรือป๋าจักรสวัสดิ์ นะจากที่เมื่อวานนะครับเราประสบปัญหาก็คือตัว roller นะครับ ขาตัวเนี้ยที่ว่ามันสึกหรอนะครับแล้วเราประกอบต่อไม่ได้นะครับก็เมื่อวานตอนเย็นเอกชัยก็ได้ไปจัดหาของใหม่มาให้พี่จักรสวัสดิ์เรียบร้อยนะครับ ก็ใส่ตัวนี้เข้าไปใหม่แล้วก็ขันอุปกรณ์ต่างๆเรียบร้อย นะ เช้านี้เราจะมาทำการประกอบคลัตช์กันต่อเริ่มเลยครับ ใส่แหวนกันลุนนะครับน้ำมันเครื่องชโลมหน่อย โอเค หลังจากใส่แหวนกันลุนเสร็จเราจะทำการใส่บูชทีนี้เราดูที่บูช เอาบูชมาเด็ดบูชเนี่ยนะสังเกตว่าบูชตัวเนี้ยมีลายใช่ไหมครับมีการเซาะร่องด้วย แล้วก็มีรูน้ำมันด้วยนะครับ เพราะนั้นเวลาประกอบก็จะต้องให้รูน้ำมันที่บูชกับรูน้ำมันที่เพลาคลัตช์ตรงกันเอาประกอบ อ้าวชโลมน้ำมันเครื่อง เดี๋ยวบางช่วงเวลามือผู้ปฏิบัติงานเขาหล่อลื่นอะไรบางนิดหน่อยก็ไม่ว่ากันนะครับ จากนั้นเราจะทำการใส่ตัวดุมคลัตช์ชามคลัตช์ลังคลัตช์หรือเรือนคลัตช์ เรียกได้เยอะแยะหลากหลายนะครับอันนี้ได้ไปย้ำหรืออะไรไหมครับ
ย้ำครับ
มีการย้ำใหม่ขยับหน่อยครับขยับโชว์หน่อยว่า แน่นโอเคนะครับ
ย้ำแล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ใหม่
เปลี่ยนอันนี้ด้วยชามด้วยโอเคครับ โอเค ใส่แหวนกันลุน นะฮะ จากนั้นใส่อะไรครับแผ่นยกคลัตช์นี้ดูก่อนนะที่แผ่นยกคลัตช์มี mark ไหมครับ
มาครับ
นี่กี่จุด1 2ก่อนจะใส่แผ่นยกคลัตช์เอาดุมคลัตช์ตัวในมาทดสอบสิครับว่า มี mark ไหมครับ
เห็นไหมครับ
มี mark เหมือนกันเราก็ตรวจสอบก่อนว่าต้องประกอบให้ตรง mark ไหมนี่ถ้าตรงเห็นไหมฮะ อีกฝั่งหนึ่ง มันจะขบกันสนิทใช่ไหมครับถ้าไม่ตรงล่ะ ไม่ลงอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ตรง เนี่ยนะคือเราควรต้องตรวจสอบก่อนใช่ไหมครับถ้าตรวจสอบเรารู้แล้วว่าต้องประกอบยังไงจะได้ประกอบได้ถูกต้องโอเคครับ ใส่แผ่นยกคลัตช์หรือช่างทั่วๆไปเรียกว่าดุมสี่ขา ชโลมน้ำมันเครื่อง ใส่แผ่นคลัตช์ใหม่ ชโลมน้ำมันเครื่อง ประกอบแผ่นเหล็กเอาด้านไหนลงครับ
ด้านคมครับ
ด้านคมลงนะครับ ชโลมน้ำมันเครื่อง ประกอบแผ่น คลัตช์ ชโลมน้ำมันเครื่อง อะไหล่ที่เปลี่ยนนะครับมีทั้งอะไหล่แท้อะไหล่เทียมผสมปนเปนะครับตามงบของพี่จักรสวัสดิ์แกนะครับนะไม่ใช่อะไหล่แท้ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวครูจะขยับมาให้เห็นภาพกว้างๆหน่อยเนี่ยนะครับ เวลาประกอบเครื่องตามที่ครูอธิบายอยู่เสมอนะครับก็คือต้องเน้นเรื่องของความสะอาดแล้วก็ความถูกต้องนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นแผ่นคลัตช์แผ่นสุดท้ายนะครับที่เราเรียกกันว่าแผ่นคลัตช์พิเศษ เห็นไหมทีนี้เวลาเราใส่แผ่นคลัตช์พิเศษแผ่นสุดท้ายเนี่ยนะครับเห็นไหมว่า เอกชัยเขาประกอบถูกต้องนะครับเล็บคลัตช์เนี่ยจะแยกมาอยู่ในร่องสล็อตแยกต่างหากไม่ได้อยู่ในร่องสล็อตปกตินะฮะคืออันนี้ประกอบถูกต้องนะครับอ้าว จากนั้นใส่นะครับสปริงตัวหนึ่งที่มีชื่อเรียกว่า judder spring เอาด้านไหนลงครับคว่ำหรือหงาย
เอาคว่ำลงครับ
คว่ำลงนะครับอ้าวคว่ำลง พอเราใส่ judder spring เสร็จก็จะมีอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งที่ไปกดตัว judder spring นะครับ
เลือก
เขาเรียกว่าเบาะ judder นะภาษาอังกฤษคือ judder seat นะครับ เอาด้านไหนลงครับเบาะ judder
ด้านคมลงครับ
เอาด้านคมลง จะลมน้ำมันเครื่องอีกทีหนึ่ง แล้วก็จะทำการทำไมครับ ใส่ดุมคลัตช์ตัวในเราก็ดูอะไรครับ mark
ครับ
เราก็เลือกเอาเราอยากจะ mark จุดไหน
ที่ลวด
กดแล้วก็บิดซ้ายบิดขวานิดๆหน่อยๆนะครับ
ที่ลวด เอามาปรับ
ถ้าอยากจะให้เร็วก็เอาซี่ลวดมาเขี่ย
นี่
นะครับเราก็ใส่ดุมคลัตช์ตัวในเข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับจากนั้นนะครับเราต้องตรวจสอบนะครับให้จับสองฝั่งของขานะฮะแล้วดึงขึ้น แล้วสังเกตดูว่าถ้าเราดึงขึ้นเนี่ยแผ่นคลัตช์แผ่นเหล็กที่มันเคยฟรีเป็นอิสระเนี่ยจะกลายเป็น unit หรือเป็นชุดเดียวกันอย่างนี้นะครับ แสดงว่าที่เราประกอบไปเนี่ยถูกต้องถูกตำแหน่งนะครับ พอเราตรวจสอบอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะทำการใส่แหวนนะครับแล้วก็ขันน็อตยึดให้แน่น แหวน นะฮะ น็อต เดี๋ยวครูอธิบายบอกนะครับคือน็อต2ตัวเนี่ยนะครับตัวเนี้ย กับตัวเนี้ยใช้ค่าแรงขันเท่ากันนะครับ คือที่47ฟุตปอนด์
54
นะส่วนน็อตตัวเนี้ยที่กำลังจะขันเนี่ยตัวเนี้ย ใช้ค่าแรงขันอยู่ที่54ฟุตปอนด์ นั้นเดี๋ยวตอนที่จะทำการขันตัวเนี้ยเดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้นะครับนะ แล้วตัวนี้เราไม่ได้เปลี่ยนเราต้องระวังนะครับน็อตตัวนี้เราไม่ได้เปลี่ยนเดี๋ยวจะทำให้เกลียวปลายเพลาเราเนี่ยเสียหายได้นะครับ กลับมารับชมกันต่อนะครับตอนนี้นะครับเราก็ทำการขันน็อตยึดชุดคลัตช์ตัวนี้เข้าไปแน่นนะครับอย่างที่ครูบอกนะครับว่า ถ้าในกรณีเราไม่ได้เปลี่ยนน็อตตัวนี้ใหม่เนี่ยนะครับเพราะว่าของเดิมเนี่ยเขาจะตอกพับล็อกมาเนี่ยน็อตมันก็จะเยินๆอย่างนี้นะครับ แล้วมันก็จะมีสิทธิ์ที่จะมีพวกเศษผงโลหะหลุดจากน็อตเนี่ยแล้วมาสร้างความเสียหายให้กับชิ้นส่วนในเครื่องยนต์ได้ นะครับ หลังจากที่เราขันน็อตยึดตัวนี้แน่นเสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะทำการใส่ตรวจสอบอีกทีนะครับตรวจสอบจับสองขาครับ โอเคนะตรงนี้ผ่าน ก็จะทำการใส่สปริงคลัตช์ครับจำนวน4ตัว นะครับแล้วก็จะเป็นแผ่นกดคลัตช์ หรือเราจะเรียกอะไรนะแผ่นรองลูกปืนกดคลัตช์ก็ได้ นะแล้วก็จะเป็นน็อตนะครับจำนวน4ตัว น็อตตัวผู้ภาษาอังกฤษก็เรียกว่าโบลนะครับ น็อตทั้ง4ตัวนะครับใช้ค่าแรงในการขันนะครับ12นิวตันเมตรนะครับ
13 14 15 16 17 19
นั้นเดี๋ยวตอนช่วงเขาขันครูขออนุญาตหยุดวิดีโอนะครับ กลับมารับชมกันต่อนะครับตอนนี้ก็ได้ทำการขันน็อตยึดนะครับ สปริงกดคลัตช์4ตัวเรียบร้อยนะครับค่าแรงขันคือ12นิวตันเมตร จากนั้นก็จะทำการนะครับใส่ลูกปืนกดคลัตช์ นะลูกปืนกดคลัตช์ก็คือได้ทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ ใส่ลูกปืนกดคลัตช์ครับ พอเราใส่ลูกปืนกดคลัตช์เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็เอาน้ำมันเครื่องใหม่นะครับมาหยอดไปที่รางลูกปืนหรือเม็ดลูกปืนเลยนะครับ โอเคนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการประกอบคลัตช์ Honda NOVADASH นะจากนี้ก็จะทำไมครับเดี๋ยวจะทำการประกอบฝาครอบคลัตช์ก็มีอะไรครับ1ปอกสลักตรงนี้1จุด 2ปอกสลักตรงนี้1จุด2จุดเราก็เอาประเก็นแผ่นใหม่มานะครับ แล้วเนื่องจากว่าคันเนี้ยเดี๋ยวขอฝาครอบคลัตช์ครับ นะอันนี้มันเป็นคลัตช์มือหรือคลัตช์สายนะครับเดี๋ยวมันจะมีกลไกแล้วก็จะมีซีลอยู่ตรงนี้จับแข้งให้ครูหน่อยนี่นะครับอันนี้คือเขาเตรียมพร้อมหมดแล้วนะครับคือเขาเปลี่ยนหมดเรียบร้อยเลยจะได้ตัดปัญหาน้ำมันเครื่องซึมขึ้นมาตรงนี้ นะพอเราเปลี่ยนซีลตัวนี้เสร็จเราใส่ขาคลัตช์ใส่สปริงหลังกลับเสร็จเราก็ฝาครอบตัวนี้มาทำไมครับ ครอบประกบก็เป็นนั้นว่าจบนะขั้นตอนการประกอบคลัตช์ Honda NOVADASH นะก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านที่เข้ามารับชมจนจบ ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ